สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดเกี่ยวใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพถือเป็นวันแรกของศักราชใหม่ สารที่จะเรียนฝากท่านวันนี้เป็นต่อเนื่องจากคราวที่ก่อนโน้น <laughs> ได้เรียนฝากท่านว่าด้วยเรื่องพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง เรียนฝากท่านมาถึง 3-4 ครั้ง นะครับคราวนี้จะเป็นครั้งที่5นะครับย้อนไปดู ในครั้งแรกนั้นว่าด้วยเรื่องของการเกิดศาสดาพระพุทธ ครั้งที่2เป็นการเกิดศาสดาพระคริสต์ คือพระเยซูเจ้า ครั้งที่3นั้นจะเป็นการวิเคราะห์ความเหมือนหรือความต่าง เกี่ยวกับการเกิดของศาสดาทั้งสองศาสนาทั้งพุทธและก็ทั้งคริสต์นี่เป็นครั้งที่3พอถึงครั้งที่4นั้นเป็นการวิเคราะห์ ว่าด้วยปัญหาอุปสรรค ว่าด้วยเรื่องการบำเพ็ญพจน์หรือบำเพ็ญทุกขกิริยา ทั้งของพระพุทธแล้วก็ของพระคริสต์นี่เป็นครั้งที่4มาถึงคราวนี้เป็นครั้งที่5จะ ว่าด้วยเรื่องของหัวข้อธรรม ที่คล้ายกัน แต่ เรียนก่อนว่าก่อนที่จะไปพูดถึงหัวข้อธรรม ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งจะเป็นข้อสรุปว่า พุทธกับคริสต์นั้น สามารถที่จะเข้ากันได้ โดยไม่มีอะไร ขัดแย้งนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงประเด็น คำสอนของทั้งองค์ศาสดาพระพุทธ แล้วก็องค์ศาสดาพระคริสต์ ว่าประเด็นไหนที่สอดคล้องต้องกัน ก่อนที่ไปถึงประเด็นนั้น จะขอพูดถึงเรื่องของจะพูดถึงการท้อพระทัย ขององค์ศาสดาทั้งสองพระองค์ ไปดูว่า หลังจากที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นองค์พระศาสดาแล้วเนี่ย ก่อนที่จะไปแสดงธรรมเนี่ยพระองค์ก็ทรงท้อพระทัย ไม่ต่างจากทางศาสดาของพระคริสต์คือพระเยซูเจ้า จะเห็นว่าทั้งสองพระองค์นี้ เมื่อรู้ธรรมแล้วเนี่ย ก่อนที่จะไปสั่งสอนประชาชนเนี่ย ล้วนแต่มีลักษณะคล้ายกันคือทรงท้อพระทัย ทำไมจึงทรงท้อพระทัย มาดูองค์ศาสดาพุทธก่อน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นหลังจากบรรลุอรหันต์แล้วเนี่ย ทรงมาทบทวน ธรรมที่พระองค์ทรงบรรลุ ซึ่งเป็นธรรมที่ไม่เคยมีศาสดาองค์ใดรู้มาก่อน พระองค์ทรงรู้เป็นสัมมาสัมพุทโธคือทรงรู้เองโดยชอบ นั่นก็คือเรื่องอริยสัจสี่ หรือเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทนั้นถือว่าเป็นอริยสัจใหญ่ <laughs> ทรงทบทวนหัวข้อ เรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ยย้อนแล้วย้อนอีกกลับไปกลับมา แล้วก็ทรงท้อพระทัยว่ามันเป็นธรรมที่ลึกซึ้งละเอียด ยากที่สัตว์ผู้ที่มีราคะโทสะครอบงำจะ เข้าถึงได้ นะ ดังมีพุทธพจน์ที่พระองค์ ทรงท้อพระทัย มีข้อความว่า
การนี้ไม่ควรประกาศธรรม ที่เราบรรลุได้แล้วโดยยาก ธรรมนี้สัตว์ที่ถูกราคะ โทสะรวบรัดแล้ว ไม่รู้ได้โดยง่ายเลย สัตว์ที่กำหนัดด้วยราคะ ถูกกลุ่มมืดห่อหุ้มแล้ว จักไม่เห็นธรรม อันให้ถึงที่ทวนกระแส อันเป็นธรรมละเอียดลึกซึ้ง เห็นได้ยากเป็นอนู
ครับ พระองค์ทรงท้อพระทัยว่าธรรมที่พระองค์ทรง รู้นั้นมันละเอียดลึกซึ้ง ยากที่สัตว์ผู้ที่มืดบอดจะรู้ได้ เมื่อพระองค์ทรงนึกอย่างนี้ปุ๊บ ในเรื่องก็กล่าวถึงสามบดีพรหม บอก สามบดีพรหมเนี่ย ทรงรู้พระทัยของพระองค์ว่าพระองค์นั้นทรงท้อพระทัยที่จะไม่แสดงธรรม จึงมีเรื่องกล่าวถึงพรหมเนี่ย มา อาราธนาให้พระองค์แสดงธรรม นะ ดังที่เราเห็นธรรมเนียมปัจจุบันก่อนที่พระจะแสดงธรรมเทศนานั้นจึงมีการกล่าวอาราธนาเทศเรียกว่าพรหมาจโลกาธิปติสามปฏิเนี่ย อันนี้แหละ ยกเอาพระพรหมมาอาราธนาให้พระองค์ทรงแสดงธรรมนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้ เป็นการเอ่ยลักษณะภาษาคน เป็นการพูดถึงภาษาคนนะที่ถ้าพูดถึงพระพรหมมาอาราธนาให้พระองค์แสดงธรรมเนี่ยเป็นพูดภาษาคน ถ้าพูดภาษาธรรมนั้นจะหมายถึงพระองค์แม้จะทรงรู้ว่าธรรมะที่ทรงรู้นั้นมันละเอียดลึกซึ้งมันยากที่สัตว์ผู้มืดบอดจะเข้าถึงได้ แต่ด้วยพระเมตตา ที่พระองค์ทรงมีอยู่ จึงทรงย้อนพระทัยใหม่บอก มันจะต้องแสดง โปรดสัตว์ สัตว์นั้นมันมีหลายประเภท ทรงตรึงถึงบัวในน้ำมันมีอยู่ 3-4 เหล่า
บัวมีที่อยู่ใต้ตมบ้างอยู่กลางน้ำบ้าง อยู่กำลังจะโผล่น้ำบ้าง โผล่น้ำแล้ว พร้อมที่จะเบ่งบานบ้างทรงรู้อย่างนี้ปุ๊บก็เลยว่าสัตว์โลกแม้จะมีผู้มืดบอดแต่ก็มีผู้ที่พอที่จะ สามารถรู้ธรรมได้ ผู้ที่จะรู้ธรรมตามพระองค์นั้นก็พอไม่อยู่ จึงทรง ตัดสินพระทัยที่จะแสดงธรรม สุดท้ายก็เลยนึกที่จะไป เทศนาโปรด ดาบสทั้งสองท่านก่อนคือ อาลาดาบสและก็อุทกดาบสแต่สองท่านนี้ทราบภายหลังว่าท่านสิ้นชีวิตแล้วจึงนึกใหม่จึงนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นเหตุให้ไปแสดงธรรมกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ป่า อิสิปตนมฤคทายวันด้วยการแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอันนี้คือ เรื่องท้อพระทัย ของศาสดาทางด้านพุทธก็มีเรื่องอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ไปพูดถึงศาสดาของพระคริสต์พระเยซูบ้างพระเยซูนั่นหลังจากทรงรู้ธรรมแล้วก็ ทรง คิดท้อพระทัยเหมือนกันนะ ไม่อยากจะไปสั่งสอนประชาชนเหมือนกัน นะครับ แต่เมื่อ คิดจะไม่สั่งสอนประชาชนแล้วก็ กลับ มีพระเมตตาอย่างล้นเหลือเหมือนกัน ว่าถ้าไม่แสดงธรรมคงไม่ได้ เลยนึกถึงพระคำ ในคัมภีร์คริสตธรรมคัมภีร์นั้น พูดถึงพระเยซูเจ้า นึกถึงพระคำของพระผู้เป็นเจ้า พระคำของพระผู้เป็นเจ้านั้น
ทรงนึกถึงพระวจนะ
มีว่า
ที่กล่าวไว้ว่าประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืด ได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตาย ก็มีความสว่างขึ้น ส่องถึงเขาแล้ว นี่มานึกถึงอย่างนี้นะครับ มาทรงตริ ตรึงอย่างนี้ ว่าประชาชนผู้ที่ยังมืดอยู่ แล้วก็ผู้ที่ นั่งอยู่ในเงามืด ในเงาแห่งความตาย ความสว่าง หมายถึงแสงสว่างจากพระเจ้า ก็จะส่งถึงพวกเขา พอนึกถึงอย่างนั้น พระองค์ก็เลย กลับพระทัย แล้วตั้งต้นประกาศใหม่ว่า จงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่า แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วจงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่า แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วนั่นเหมือนกับพระองค์นั้นทรงเตือนตนเองทรงเตือนตนเอง ว่าจะต้องกลับใจ แล้วบอกว่าแผ่นดินสวรรค์นั้นมาใกล้นั่นก็หมายความว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้น มาใกล้ประชาชนพลโลกแล้ว
นี่ เมื่อมา ใกล้แบบนั้น พระองค์จึงทรงตั้งพระทัยในการที่จะเผยแพร่พระวจนะ หรือประกาศธรรมขององค์ต่อไป นี่เป็นแง่ขององค์พระเยซูคริสต์นะครับนะเอาละนี่เป็น เรื่องการท้อพระทัยของศาสดาทั้งสององค์ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันมาก มันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกว่าทำไมพระศาสดาจึงท้อพระทัย มีอาการอย่างนี้ทั้งในศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์ สุดท้ายศาสดาสององค์ก็ตัดสินพระทัยสั่งสอนประชาชน เพื่อให้ผู้คนเนี่ย พ้นจากความทุกข์ พ้นจากความทุกข์ พุทธใช้คำว่าวิมุตติหลุดพ้นจากความทุกข์ สำนวนพระคริสต์จะใช้คำว่าให้มนุษย์ทุกคนเนี่ยรอดจากความตายรอดจากความทุกข์นั่นแหละ เป็นแต่ว่าโวหารนั้นพูดต่างกันเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นเรื่องการท้อพระทัย ของศาสดาทั้งสองพระองค์นะครับต่อไป เพื่อให้ท่านได้ตระหนักว่า พระพุทธกับพระคริสต์นั้นสามารถที่จะเข้ากันได้เรียกกันว่า แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย พูดถึงเป้าหมายปลายทางนะเป้าหมายปลายทางนะเป้าหมายที่จะช่วยคนให้พ้นทุกข์เนี่ย พุทธกับคริสต์ ตรงกันเป๊ะเลย นะ อยากให้ท่านที่เคารพ ฟัง สารธรรม ของพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่ ลองฟังสารธรรมของพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่ลองดู ท่านเจ้าคุณท่านพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่นี่ ท่านเทศนา เพื่อที่จะ แสดงถึงมโนปณิธานของพระเดชพระคุณท่าน ซึ่งท่านมีมโนปณิธานต้องการที่จะสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนา โดยท่านยกกรณีของ พุทธกับคริสต์ ว่าสามารถที่จะเข้ากันได้อยากจะท่านฟังเกี่ยวกับพุทธกับคริสต์ ในสารต่อไปนี้นั้นเป็นสารที่มีผู้คนไป เรียนถามพระเดชพระคุณท่าน ว่ามีคน ถามว่า พระเดชพระคุณท่าน แสดงธรรมว่า พุทธกับคริสต์นั้น สามารถเข้ากันได้นั้น พระเดชพระคุณท่าน คิดเห็นเรื่องนี้อย่างไร มีคนไปถามพระเดชพระคุณท่าน ลองฟังว่าพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ท่านจะตอบ คำถามนี้ไปอย่างไร
พูดว่าคริสตธรรมกับพุทธธรรมสามารถเข้ากันได้ นี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
อันนี้มันแสดงว่าผู้กล่าวหานั้นเขาไม่เชื่อว่าพุทธกับคริสต์จะเข้ากันได้ เพราะเขาเรียนพุทธก็แค่หางอึ่งแล้วเขาไม่รู้จักคริสต์เลยก็ได้ เขาจึงไม่มองเห็นว่าพุทธกับคริสต์นี่มันเข้ากันได้ เราพยายามอุตส่าห์ศึกษาเล่าเรียนเต็มที่อย่างยิ่งที่เราจะทำได้ทั้งพุทธและคริสต์ เราจึงมองเห็นว่ามันเหมือนกันโว้ย ตรงที่ว่าให้ทำลาย ความเห็นแก่ตน หรือว่าทำลายความยึดถือว่าตัวตน เราจึงถือว่ามันเข้ากันได้ โดยหัวใจ อย่าเห็นแก่ตน จงทำลายความยึดถือตนว่าของตน เสีย แล้วไปมอบตนให้กับพระเจ้าซึ่งเป็นธรรมชาติเป็นกฎของธรรมชาติ อย่ามีตัวตนของตนแล้วก็จะไม่เป็นทุกข์ มีเรื่องที่อยากเล่าบ่อยๆว่า มีบาทหลวงเข้ามาที่นี่ มาบอกเขาว่าเรา ถือว่า กางเขน ที่แขวนอยู่ที่คอของคุณนั่นเป็นหัวใจ ของพุทธศาสนา ไม้กางเขนที่แขวนอยู่ที่คอบาทหลวงนั่นคือหัวใจของพุทธศาสนา ไม้กางเขนนั้นมันประกอบด้วยเส้นตั้งเส้นใหญ่เหมือนกับตัวไอ ต้องมีเส้นขวางตัดตัวไอ มันตัดตัวตนตัดไอ นั่นนะคือหัวใจพุทธศาสนาเป็นรูปกางเขนแขวนอยู่ที่คอบาทหลวงนั่นแหละเขาได้แต่ยิ้มยิ้มเขาไม่ยอมรับและเขาก็ไม่กล้าคัดค้านอะไร เนี่ยโดยส่วนลึกของธรรมะ พุทธกับคริสต์ก็คือการตัดเสียซึ่งตัวตน เขาเห็นว่าตนว่าของตนเหมือนกัน หลักของคริสต์ก็อย่ามีตัวตนนี่นี่ตัวตนชีวิตเนื้อหนังนี่สิทำลายเสียสิ แล้วจะไปมีตัวตนอยู่กับพระเจ้านู่นตัวตนแห่งความรอดพ้น เมื่อเราทำลายตัวตนนี้เสียแล้วเราก็จะไปอยู่กับ ภาวะของนิพพาน ปราศจากตัวตนโดยสิ้นเชิง นี่พุทธกับคริสต์เข้ากันได้ แม้จะมองให้ตามเป็นเรื่องชาวบ้านพุทธกับคริสต์ก็ยังเข้ากันได้คืออย่าเห็นแก่ตนรักผู้อื่น แต่คริสต์เน้นมากจังว่ารักผู้อื่นเหมือนที่พระเจ้ารักเรา ที่ชาวพุทธเนี่ยเรารักผู้อื่นเหมือนที่พระพุทธเจ้ารักเราหรือไม่ ดูจะเหลว เราจะไม่ได้รักผู้อื่นเหมือนที่พระพุทธเจ้ารักเรา แต่พวกคริสต์เขาทำได้มากกว่านะเขารักผู้อื่นเหมือนกับที่พระเจ้ารักเรานะ พอกันตรงนี้แล้วมันก็ไปด้วยกันได้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากเมตตากรุณานี่มันเหมือนกัน รวมความว่าไอ้ไม่เห็นแก่ตัวนั่นแหละคือหัวใจของทุกศาสนาที่มันเข้ากันได้
ที่นะครับ ท่านได้ฟัง สารธรรมจากพระเดชพระคุณที่หลวงปู่แล้ว ท่านก็คงทราบอย่างชัดเจนแล้วว่า พุทธคริสต์นั้นสามารถเข้ากันได้ กลมกลืนกันไปอย่างดี โดยจาก ที่ท่านได้ฟังเมื่อกี้นี้ พระเดชพระคุณท่านก็ชี้ว่า หัวใจของพุทธศาสนานั้น ไปปรากฏอยู่ในไม้กางเขน
ไม้กางเขนนั้นหมายถึงลักษณะของการ ทำลายอัตตา นะทำลายตัวตน เรียกว่า ทะลุ จากอัตตา ไปเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เป็นการทำลายตัวตนนั่นหมายถึงการทำลายความเห็นแก่ตัว นะครับ พุทธก็ต้องการทำลายความเห็นแก่ตัว คริสต์ ก็ต้องการทำลายความเห็นแก่ตัว มันตรงกัน นะครับ คนพุทธ จะเข้าถึงพระธรรมได้ก็ต้องหมด อัตตา คือลดละ อัตตวาทุปาทาน ละสักกายทิฏฐิ ละสักกายทิฏฐิ ไม่เห็นว่าทุกสิ่งมีตัวมีตน นะครับ นี่ ต้องละสักกายทิฏฐิ ต้องลดละอัตตวาทุปาทานคือ หมดตัวตน ไม่ยึดมั่นถือมั่นเช่นเดียวกันกับทางพระคริสต์ ก็ ต้อง หมดความเห็นแก่ตัว นะครับเมื่อหมดเห็นแก่ตัว ศาสนิกของคริสต์ก็จะเข้าไปอยู่กับพระเจ้าบนสวงสวรรค์เป็นนิรันดรเช่นเดียวกันกับทางพุทธ ใครลดละอัตตาไม่ยึดมั่นถือมั่นคนนั้นก็จะเข้าสู่ อมตะมหานครคือพระนิพพานมีชีวิตเป็นนิรันดรเช่นเดียวกันเห็นไหมมันตรงกันตรงนี้นะครับ <laughs> เอาละ ทีนี้ เพื่อไม่ให้คลิปตอนที่5นี้ยาวไปขอยก เรื่องหัวข้อธรรมบางประการ ที่เอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่ามันเหมือนกันนะจะยกไปในตอนที่6เมื่อสักครู่นี้ท่านได้ฟัง พระเดชพระคุณท่านแล้วท่านก็เห็นว่าท่านยก หัวข้อธรรมบางข้อเอามาฝากท่านแล้วนะครับ คือเรื่องของความรักผู้อื่น เหมือนกับ รักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักพระเจ้า ท่านยกมาให้ท่านได้ทราบแล้วเช่นเดียวกันกับทางพุทธ ก็สอนเรื่องเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ท่านยกมาเป็นบางประเด็นแล้วต่อไป ในครั้งที่6ก็จะยกมาเพิ่มเติม เอาประเด็นหัวข้อธรรมที่มันคล้ายๆกันทั้งพุทธและคริสต์ ชี้เห็นว่า ศาสนาพุทธนั้นแม้จะเกิดก่อนคริสต์มาตั้ง 500 กว่าปี แต่ว่า สัจธรรมคำสอนเนี่ยมันไปเหมือนกันอย่างปาฏิหาริย์นั่นแสดงให้เห็นถึงว่าธรรมะไม่ว่าศาสนาไหนจะไม่แตกต่างกันเลย ด้วยองค์ศาสนานั้น ทุกศาสนาต้องการที่จะ ให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์ พ้นจากความตาย นะ พระคริสต์ ถ้าเข้าถึงพระคริสต์คนนั้นก็จะ พ้นจากบาป
เข้าถึงพระพุทธคนนั้นก็จะ อยู่เหนือบุญเหนือบาป คือพระนิพพาน <laughs> ติดตามตอนที่ 6 จะยกหัวข้อธรรมบางประการมาฝากท่านครับ ช่วงนี้ขอบคุณครับ